สวัสดีค่ะ เค เค กัญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เชิญเพื่อนๆนะคะ รับชมคลิปนะคะ วันนี้จะมาโชว์คลิปนะคะ ต้นดอก กล้วยบัวชมพูนะคะ บัวชมพูเป็นกล้วยที่ มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ สามารถนำดอกนะคะ มากราบไหว้นะคะ บูชาพระ และก็เป็นต้นไม้เศรษฐกิจด้วยนะคะ สามารถนำต้นนะคะมาปลูกแล้วก็ สามารถนำไปขายได้นะคะ หน่อนะคะ หน่อกล้วยแล้วก็ต้นกล้วยโดยเฉพาะนะคะ ดอกกล้วยนะคะ เวลาออกดอกมานะคะ จะสวยงามมากๆ เราเรียกว่านะคะ ดอกกล้วยนะคะ ชมบัวชมพูนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ นี่คือลำต้นของเขานะคะ เพื่อนๆลำต้นอยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีลักษณะนะคะ เหมือนต้นกล้วยทั่วไปค่ะ เพียงแต่ว่าต้นของเขานะคะจะเล็กนะคะ แล้วก็ใบของเขาก็จะเป็นนะคะทางยาวมานะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็ใบของเขาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็เราสามารถตัดใบนะคะมาลองนะคะ ผลไม้นะคะ อาหารของเราได้นะคะ สวยงามนะคะ เคเค ซื้อมานะคะ หลายๆ ซื้อมาต้นเดียวนะคะ แต่ว่าปลูกเอาไว้นะคะ เป็นนะคะปีๆแล้วนะคะ หลายปีแล้วนะคะ ก็ เขาจะออกดอกให้ทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็นะเดี๋ยวเขาก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ ดอกนี้ก็เป็นดอกใหญ่นะคะ เป็นต้นใหญ่ลำต้นใหญ่นะเป็นเมนที่นี่ แล้วเขาก็จะออกมาก่อนหน้านี้เคเคก็นะตัดไปไหว้พระนะคะ หลายๆดอกแล้วนะคะเพื่อนๆนะก็จะ นะลำต้น ลำต้นก็จะ มีนะคะ ต้นสีเขียวนะคะ สวยงามนะคะ มากมายนะคะเพื่อนๆนะสามารถเห็นต้นกล้วยนะคะ นี่คือต้นเล็กๆนะคะ ที่แตกหน่อนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปขายได้นะคะ ต้นหนึ่งก็จะมีนะคะ ราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เคเคก็ได้ซื้อนะคะ ได้ซื้อมานะคะ จากนะคะ ร้านขายต้นไม้นะคะ นานมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เรามาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็นะคะออกดอกใหม่ นี่ต้นนี้กำลังจะออกดอกใหม่นะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ก็ ต้นกล้วยบัวชมพูนะคะ จะเป็นต้นไม้เศรษฐกิจสามารถทำเงินให้กับเราได้ และก็จะให้ความสวยงามนะคะ เวลาเราปลูก จะ ให้ความร่มรื่นและก็สวยงามนะคะ นอกจากนั้นนะคะนี่ก็ นั้นเราสามารถนำใบมาใช้นะคะ เป็นส่วนประกอบ ที่ดีนะคะ แล้วก็ นอกจาก เราใช้ประโยชน์จากดอกจากใบนะคะลำต้นนะคะไม่แน่ใจว่าจะรับประทานได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าลำต้นของเขานะคะจะมี ต้นเล็กมากๆเลยนะคะ คงไม่มีหยวกนะคะเพื่อนๆนะคะไม่สามารถที่จะรับประทานได้นะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ สนใจนะคะ ซื้อมาปลูกได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ลองซื้อมาปลูกนะคะ ต้น กล้วยบัวชมพูนะคะ บัวชมพูจะสวยงามมากเลยนะคะ ต้นกล้วยบัวชมพูจะสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยสดงดงามมัน เมื่อกี้อย่าช่าง ต้นกล้วยบัวชมพูจะสวยสดงดงามมากเลยนะคะเพื่อนๆนะดูดอก นะคะดอกนี้จะสวยนะคะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจะให้ดูลำต้นนะคะลำต้นของต้นกล้วยนะคะ นะคะเพื่อนๆจะให้ดูลำต้นของต้นกล้วยนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะเคเคก็ กล้วยบัวชมพูนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนะคะ นำไปปลูกนะคะต้องการนะคะ นำต้นนะคะหรือหน่อเล็กๆนะคะไปปลูกนะคะติดต่อ เค เค ได้นะคะเดี๋ยว เค เค ก็ จะ นำนะคะมาให้เพื่อนๆนะคะสามารถติดต่อ เค เค ได้นะคะกล้วยบัวชมพูนะคะจะมีหน่อนะคะเวลาฤดูฝนนะคะมาถึงก็ จะแตกหน่อนะคะออกหน่อแตกหน่อเยอะแยะมากมายเลยนะคะเวลามีฝนตกนะคะทุกวันทุกวันนะคะภาคใต้เราจังหวัดภูเก็ตนะคะก็จะมีฝนตกนะคะเป็นประจำช่วงนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ